เฮอร์บากรีนนะคะ
ฉีดมาประมาณสามครั้งครับ
สามครั้งแล้วเป็นไงบ้างหลังจากใช้เฮอร์บากรีนแล้ว
ครับ เพราะมันดีขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
มันดีขึ้นใหญ่ขึ้นน้ำหนักเมื่อก่อนเป็นยังไงคะต่อลูก
ครับ น้ำหนักต่อลูกก็มันจะดีกว่ากว่าเก่าครับ
ดีกว่าเก่า
ครับ
แล้วทีนี้อันนี้คืออะไรคะตัดไปแล้วแล้วหน่อขึ้นใหม่
แหนงครับ
แหนงมันแล้วมันใช้ใช้งานได้ต่อไหม
ครับ ใช้ได้ครับ
ใช้ได้แล้วสเปรย์ไปสักครั้งหรือยังอะคะเฮอร์บากรีน
ยังครับ
ยังคาดว่าจะจะฉีดอีกเมื่อไหร่อะคะ
ก็ประมาณสักประมาณสักสองเดือนครับ
อ่ะสุดยอดเลยค่ะเดือนละครั้ง
ครับ ครับ
นะเดือนละครั้งเมื่อฉีดไปอีกจะใหญ่กว่านี้อีก
ครับ ครับ
เนาะใหญ่กว่านี้แน่นอนเลยนั่นแหละเฮอร์บากรีนมันจะช่วยให้พืชสมบูรณ์นะขนาดมันก็จะขยายเนี่ยหนักแล้วนะเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ อืม
หนักแล้วนะอันนี้ประมาณกี่กิโลอะคะ
ประมาณสามถึงสี่กิโลครับ
สามถึงสี่กิโลเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปนี่เราจะเอาไปชั่งข้างทางมันมีกิโลแล้วไปเทียบกับไอ้ที่ใหญ่ๆที่เขาขายอยู่ที่ข้างทางเนาะว่าเป็นยังไงบ้างมันต่างกันเท่าไหร่
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
อืมแล้วก็เดินเข้าไปเมื่อกี้ข้างในอ่ะมีแต่ลูกใหญ่ๆแล้วล้มหมดเลยที่มันล้มเพราะว่ามันหนัก
ครับ มันหนักครับ
มันหนักมันหนักเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ไหมคะก่อนใช้
ครับ ไม่เป็นครับ
อืมนะเพราะว่ามันจะเพิ่มในเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักแล้วรสชาติดีด้วยนะรสชาติจะดีด้วยแล้วต้นไม้มันจะสดชื่นอยู่ตลอดมันจะไม่มันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่เครียด
ครับ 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 ครับ
เนาะนั่นแหละค่ะยังไงก็ใช้ต่อเลย
ครับใช้ต่อครับ
แล้วหน่อเนี่ยจะใช้ใช้ไปกี่รอบอะคะต้นเนี่ย
ประมาณสักสองรอบครับ
อีกสองถึงจะถึงจะตัดทิ้งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ดีเลยค่ะตอนนี้เป็นช่วงที่หน้าที่ที่สมควรจะต้องฉีดบำรุงไว้เลยก่อนก่อนเขาจะให้ดอกให้ผลอีกรอบนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่พี่อะไรนะคะ
ครับ พี่กำพลครับ
พี่กำพลเนาะอ่าขอบคุณเลยวันนี้เราก็จะเอาสับปะรดไปประชุมที่ที่นครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
เนี่ยว่าผลของเฮอร์บากรีนเป็นอย่างเงี้ยเอาไปโชว์
ครับ
แล้วก็รูปพี่ด้วย
ครับ
นะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ